สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของตลาดร้อยปีสามชุกที่สุพรรณบุรีกันนะคะ จากบทความสามชุก ตลาดร้อยปีวิถีชีวิตริมน้ำที่เราได้ดูกันมา เราจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ จากชุมชนริมน้ำธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายมาเป็นตลาดที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไง
ครับ น่าสนใจมากครับ
คือเราจะไล่เรียงกันไปเลยตั้งแต่แบบประวัติศาสตร์ยุคแรกๆความรุ่งเรือง แล้วก็มีช่วงซบเซาด้วยนะคะ กว่าจะกลับมาฟื้นฟูได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
รวมถึงเสน่ห์ในปัจจุบันด้วย แล้วที่แบบน่าทึ่งมากคือ ขนาดชื่อสามชุกเนี่ย ก็มีเรื่องราวความเป็นมาที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ
อ๋อใช่ครับ ไม่ใช่ว่าชื่อสามชุกมาตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ เริ่มจากชื่อท่ายางก่อน แล้วก็กลายมาเป็นสามแพร่ง
สามแพร่งก็คือเหมือนทางแยกการค้าอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็เพี้ยนไปเป็นสามเพ็ง หรือบางทีก็เรียกสำเพ็ง คล้ายๆที่กรุงเทพ
อ๋อ ครับครับครับ
แล้วสุดท้ายก็มาลงตัวที่ชื่อสามชุก ซึ่งมาจากกระชุก ใช่ค่ะ กระชุกที่เป็นตะกร้าไม้ไผ่สานที่ชาวบ้านเขาใช้ใส่ของมาขายกันที่ตลาดนั่นแหละค่ะ
ครับผม เข้าใจที่มาของชื่อแล้ว
ทีนี้ถ้าย้อนไปดูเรื่องการตั้งถิ่นฐาน การเป็นอำเภออะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจากชุมชนท่ายางเนี่ยพศ 2437 ก็ตั้งเป็นอำเภอชื่ออำเภอนางบวชก่อน
ครับ
แล้วพศ 2457 เหมือนกับว่าย้ายศูนย์กลางการปกครองมาที่บ้านสำเพ็ง ซึ่งตอนนั้นคงจะคึกคักมาก
ใช่ครับ แถวนั้นน่าจะเป็นจุดที่แบบการค้าขายรุ่งเรืองแล้ว
ๆ ใช่ค่ะ แล้วสุดท้ายปีพศ 2481 ถึงได้ชื่อเป็นอำเภอสามชุกอย่างเป็นทางการที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละค่ะ ริมแม่น้ำท่าจีน
ซึ่งช่วงที่ย้ายมาแถวสำเพ็งหรือสามชุกเนี่ยนะครับ ถือเป็นยุคทองเลย เพราะว่าตรงนี้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าข้าวที่สำคัญมากๆ ของลุ่มน้ำสุพรรณบุรี หรือแม่น้ำท่าจีนที่เราเรียกกัน
อ๋อ ค้าข้าวเป็นหลักเลย
ครับ มีการตั้งโรงสีไฟเกิดขึ้นหลายแห่งเลยนะครับ โรงสีไฟนี่คือใช้เครื่องจักรไอน้ำสมัยนั้นก็ทันสมัยมากทำให้การค้าการขนส่งทางเรือนี่แบบคึกคักสุดๆเลยครับ
นึกภาพตามเลยค่ะ คงจะแบบมีชีวิตชีวามากๆ เรือวิ่งเข้าออกตลอด
ใช่ครับ ผู้คนก็มาแลกเปลี่ยนสินค้ากัน
แล้วสถาปัตยกรรมที่นั่นก็ยังเด่นมากๆด้วยใช่ไหมคะ พวกห้องแถวไม้เก่า
ครับ เป็นเอกลักษณ์เลย คือห้องแถวไม้เก่าแก่ริมน้ำที่เขาจะสร้างตั้งฉากกับแม่น้ำเป็นลักษณะของตลาดจีนโบราณทั่วไปนะครับ
ๆ สวยงามมากค่ะ แล้วถ้าพูดถึงคนสำคัญของที่นี่ล่ะคะ
ต้องนึกถึงขุนจำนงจีนารักษ์ครับ ท่านเป็นนายอากรคนแรกของที่นี่
นายอากรคือคนเก็บภาษีอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นครับ คือได้รับสัมปทานผูกขาดการเก็บภาษีในพื้นที่นั้น และบ้านของท่านเนี่ยเป็นบ้านไม้3ชั้น สวยมาก สร้างตั้งแต่พศ 2459
โห เก่าแก่มาก
ครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงจีนารักษ์ เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญเลย จัดแสดงเรื่องราวของเก่าของชุมชนไว้เยอะมากครับ
น่าไปชมมากๆค่ะ แต่ว่ามันก็มีช่วงที่ตลาดเริ่มเงียบๆไปใช่ไหมคะ
ครับ มีช่วงซบเซาเหมือนกัน
ประมาณปีไหนคะ
ก็ตั้งแต่ราวๆ พศ 2510 เป็นต้นมาครับ พอการคมนาคมทางบกมันสะดวกขึ้น มีการตัดถนน มีรถยนต์ใช้กันมากขึ้น บทบาทของเส้นทางน้ำก็ลดลงไป
ตลาดริมน้ำอย่างสามชุกก็เลยค่อยๆ เงียบเหงาลงไปช่วงหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ น่าเสียดายช่วงนั้น
แต่ก็กลับมาได้
กลับมาได้ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือพลังของคนในชุมชนเองเลย ประมาณปีพศ 2543 เนี่ย ชาวบ้าน คนในพื้นที่ แล้วก็คนที่เขาเห็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของตลาด ก็เลยรวมตัวกันครับ ตั้งเป็นคณะกรรมการพัฒนาตลาดสามชุกเชิงอนุรักษ์ขึ้นมา
อ๋อ เกิดจากการรวมตัวของคนข้างในเองเลย
ใช่ครับ แล้วแนวคิดหลักของเขาดีมาก คือตลาดมีชีวิตพิพิธภัณฑ์มีชีวา
อืมฟังดูดีจังค่ะมันหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือไม่ได้จะอนุรักษ์แบบหยุดนิ่ง ให้เป็นแค่ของเก่าเก็บในตู้เฉยๆ แต่ต้องการให้ตลาดยังคงดำเนินต่อไป มีการค้าขาย มีวิถีชีวิตของผู้คนจริง ๆ ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาอาคาร เรื่องราวเดิมๆเอาไว้ด้วย
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เป็นแนวคิดที่ดีมาก
ความพยายามนี้ก็ไม่ได้สูญเปล่านะครับ คือมันประสบความสำเร็จมาก ไม่ใช่แค่ในระดับท้องถิ่นนะ ไปไกลถึงระดับนานาชาติเลย
ๆ จริงเหรอคะ ยังไงคะ
ในปีพศ 2552 ตลาดสามชุกได้รับรางวัล Award of Merit จากองค์การยูเนสโก
โห ยูเนสโกเลย
ครับ ด้านการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก ถือเป็นการการันตีเลยว่าการอนุรักษ์ที่เกิดจากชุมชนเนี่ยมันทำได้จริง แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับโลกด้วย
สุดยอดมาก ๆ ค่ะ รางวัลนี้ก็ยิ่งทำให้สามชุกเป็นที่รู้จักมากขึ้นไปอีก
แน่นอนครับ
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่แบบคนนิยมไปกันเยอะเลยตอนนี้ ซึ่งพอไปแล้วก็ยังสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของวันเก่าๆ บรรยากาศย้อนยุค ตึกแถวไม้เก่าๆ ที่เขาว่ามีลายฉลุสวยๆ ต่างกันตั้ง 19 ลาย จริงไหมคะ
จริงครับ ละเอียดมากเป็นงานฝีมือที่แบบประณีตจริง
นอกจากพิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงจีนารักษ์แล้ว มีอะไรที่แบบดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกบ้างคะ
ๆ โอ้โห เพียบเลยครับ คือมันยังมีกลิ่นอายเดิมๆอยู่เยอะ อย่างร้านถ่ายรูปโบราณเนี่ย เขายังใช้กล้องเก่าอายุเป็นร้อยปีถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวได้อยู่เลยนะ
ว้าว คลาสสิกมาก
ครับ แล้วก็มีร้านขายยาสมุนไพร กลิ่นหอมๆแบบโบราณ ชวนให้นึกถึงอดีต ส่วนเรื่องกินนี่ห้ามพลาดเด็ดขาด
อ่า อันนี้สำคัญค่ะ หัวเราะเบาๆ
ครับ มีของอร่อยที่เป็นตำนานเยอะเลย อย่างบะหมี่เจ๊กเอ้า นี่ก็เก่าแก่มาก ขายมากว่า 70 ปีแล้ว
70 ปี
ครับ แล้วก็มีข้าวห่อใบบัว ลูกชิ้นยักษ์ เป็ดย่างเจ้าดังๆ ห่อหมกยกหม้อก็อร่อยมาก
ฟังแล้วหิวเลยค่ะ
ยังมีบ้านโค้กที่เป็นแหล่งรวมของสะสมเกี่ยวกับโคคาโคล่า ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งที่น่าสนใจครับ
โห ครบเครื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม สถาปัตยกรรม แล้วก็ของอร่อย
ใช่ครับสามชุกเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยของการที่ชุมชนเขาร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อรักษารากเหง้ามรดกทางวัฒนธรรมของตัวเองเอาไว้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการรักษาตัวตน รักษาประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้มาเห็นมาเรียนรู้จริง
เป็นเรื่องราวที่แบบสร้างแรงบันดาลใจมากๆเลยค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิดกันต่อนิดนึงนะคะ คือนอกจากคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ที่เราเห็นชัดๆ จับต้องได้แล้วเนี่ย การฟื้นฟูตลาดเก่าอย่างสามชุกหรือที่อื่นๆเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างเศรษฐกิจของชุมชนเอง แล้วก็คุณภาพชีวิตของผู้คนในพื้นที่ในระยะยาวยังไงบ้าง
ๆ ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากครับ
มันอาจจะมีทั้งโอกาสใหม่ๆ แล้วก็ความท้าทายใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ได้ ก็น่าสนใจที่จะลองขบคิดกันดูนะคะ